ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พบกันกับรายการ houzzMate to Know นะครับ รอบรู้เรื่องช่างนะครับ
จะมาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาจ้างเหมาก่อสร้างนะครับ ที่ปกตินะครับจะทำขึ้นระหว่างเจ้าของบ้านกับผู้รับเหมานะครับ เพื่อเป็นข้อผูกมัดในการก่อสร้างนั้นๆนะครับ แต่ในเอกสารสัญญาต่างๆนั้นนะครับ ควรมีหรือระบุอะไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ รายละเอียดที่ควรระบุในสัญญาจ้างเหมาก่อสร้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ1นะครับ วันที่และสถานที่ที่ทำสัญญานะครับ เพื่อระบุให้ทราบว่าสัญญาจ้างเหมาก่อสร้าง มีผลบังคับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
เริ่มในการนับเวลาในการรับประกันงานตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการนับอายุความในการฟ้องคดีนะครับ หากวันหนึ่งจำเป็นต้องมีการดำเนินคดีกันในทางศาลนะครับ ส่วนสถานที่นะครับก็จะไปอ้างอิงถึงมูลคดีนะครับ ว่าเกิดที่ใด โดยหลักจะพิจารณาว่าสัญญาทำขึ้นที่ไหน ต้องพิจารณาจากข้อมูลในสัญญานะครับ
2นะครับข้อมูลส่วนบุคคลของคู่สัญญาครับระหว่างผู้ว่าจ้างนะครับก็คือเจ้าของบ้านนะครับและผู้รับจ้างก็คือผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ต้องระบุนะครับชื่อ ที่อยู่หน่วยงานข้อมูลอื่นๆนะครับ ที่สามารถยืนยันและระบุตัวตนของเขาได้นะครับและสามารถตรวจสอบได้นะครับเรามาดูข้อที่3นะครับขอบเขตและลักษณะของเนื้องานที่รับผิดชอบนะครับผู้ว่าจ้างตกลงว่าจ้างผู้รับจ้างทำการก่อสร้างบ้านแบบไหนระบุลงในสัญญาให้ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของแบบบ้าน สถานที่ที่เราทำการก่อสร้างนะครับข้อ4นะครับก็คือราคาและรายละเอียดการจ่ายงวดงานเราจะแบ่งจ่ายยังไงนะครับ 4.1 นะครับค่าจ้างจ่ายเหมาทั้งหมด 4.2 นะครับจ่ายชำระก่อนการเริ่มดำเนินการกี่เปอร์เซ็นต์ 4.3 นะครับแบ่งงวดงานออกเป็นกี่งวดงานมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับเขียนให้ครบนะครับ 4.4 นะครับจ่ายชำระเงินงวดงานแต่ละงวดงานกี่เปอร์เซ็นต์ ข้อ 5 นะครับระยะเวลาของสัญญาตั้งแต่เริ่มดำเนินการก่อสร้างจนดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างโดยประมาณกี่เดือนนะครับระบุด้วยนะครับเรามาดูข้อ 6 กันนะครับข้อ 6 ก็คือหน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ว่าจ้างนะครับ ก็คือเจ้าของบ้านนะครับควรมีรายละเอียดกำกับไว้อย่างชัดเจนในสัญญาว่าจ้างนะครับเช่นนะครับ 6.1 นะครับสิทธิในการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพิ่มเติมและปรับลดรายการและแบบก่อสร้างเดิมนะครับหรือปรับเปลี่ยนวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างภายในระยะเวลาที่กำหนดที่ตกลงกันไว้ โดยไม่ต้องยกเลิกสัญญาว่าจ้าง แต่ควรทำการตกลงเป็นลายลักษณ์อักษร และมีความตกลงกันยินยอมทั้งสองฝ่ายนะครับ หากการเปลี่ยนแปลงวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างจนกระทบถึงความแข็งแรง และมาตรฐานของโครงสร้างตามแบบแปลนเดิม ผู้รับจ้างนะครับ หรือว่าผู้รับเหมาก่อสร้างนี้นะครับ มีสิทธิ์จะขอปฏิเสธ 6.2 นะครับ ผู้ว่าจ้างมีสิทธิ์สั่งหยุดงาน หากเห็นว่ามีการดำเนินการแบบไม่ถูกต้องตามแบบแปลน หรือมีสิทธิ์ระงับและไม่จ่ายค่างวดงานในส่วนดังกล่าวนะครับ หากผู้รับเหมาไม่ทำการแก้ไขหรือซ่อมแซมในส่วนที่เสียหายที่ไม่เป็นไปตามที่แจ้งให้แก้ไขนะครับ 6.3 นะครับ ให้เจ้าของบ้านนะครับทำการตรวจงวดงานแต่ละงวดงาน โดยอาจจะมีลายลักษณ์อักษรหรือมีหลักฐานถ่ายเป็นคลิปวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพไว้นะครับ ข้อ 7 นะครับ หน้าที่และความรับผิดชอบของผู้รับจ้างนะครับ หรือว่าผู้รับเหมาก่อสร้างนั่นเองนะครับ ผู้รับจ้างจะต้องดำเนินการก่อสร้างให้ถูกต้อง และก็แล้วเสร็จตามสัญญาจ้างเหมาก่อสร้างในระยะเวลาที่กำหนดไว้ในสัญญานะครับ 7.1 นะครับ ผู้รับจ้างสามารถโอนงานให้ผู้อื่นได้ แต่ยังคงเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดตามระบุในสัญญา 7.2 นะครับ หากมีการเพิ่มเติมหรือลดงานส่วนใดส่วนหนึ่งที่ไม่เป็นไปตามแบบ ผู้รับจ้างจะต้องทำเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษร แจ้งให้ผู้ว่าจ้างรับทราบทุกกรณีนะครับ 7.3 นะครับ ผู้รับจ้างจะต้องทำการยินยอมให้ตัวแทนของเจ้าของบ้านหรือเจ้าของบ้านนั้นนะครับทำการตรวจสอบวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างสถานที่และขั้นตอนในการก่อสร้างนะครับ เพื่อตรวจสอบประเมินผลงานว่ามันตรงตามในแบบแปลนหรือ BOQ หรือไม่นะครับ ข้อ 8 นะครับ ถ้าเราอยากให้เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อสร้างนะครับ มีคุณภาพเหมาะสมกับลักษณะงาน ก็ควรจะมีเอกสารรายการระบุแนบท้ายเพื่อใช้ในการตรวจสอบด้วยนะครับ ข้อ 9 นะครับ การรับประกันคุณภาพผลงานหลังจากการรับส่งมอบงานแล้วนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับระยะเวลาประกันนะครับ งานจะอยู่กับประเภทงานและการเจรจานะครับ โดยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 1-5 ปี ซึ่งหากเกิดความเสียหายเกิดขึ้นกับตัวบ้านในระยะเวลาที่สามารถเอาประกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคารั่วบ้านมีรอยแตกร้าวหรืออื่นๆนะครับ หรือสาเหตุอื่นใดนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับภัยธรรมชาติเลยนะครับ ผู้รับจ้างตกลงแก้ไขซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพเดิม ให้เหมือนกับตอนที่รับส่งมอบนะครับ ข้อ 10 นะครับ การยกเลิกสัญญาว่าจ้างและสิทธิในการเรียกร้องค่าเสียหาย ควรทำการระบุให้ชัดเจน หากมีฝ่ายใดหรือฝ่ายหนึ่งนะครับทำผิดเงื่อนไข จนเกิดความเสียหาย ดังนั้นจึงต้องทำการระบุรายละเอียดนะครับ เงื่อนไขเป็นลายลักษณ์อักษร แจ้งให้ทราบและยินยอมรับผิดชอบหากเกิดกรณีดังกล่าวนะครับ ข้อ 11 นะครับ การลงนามตกลงเซ็นสัญญาจ้างรับเหมาก่อสร้างนะครับ จะประกอบไปด้วยผู้ว่าจ้างก็คือเจ้าของบ้านนะครับ ผู้รับจ้าง ผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ แล้วก็พยานอีก 2 คนนะครับ พยาน 1 และพยาน 2 นะครับ 11 ข้อนะครับที่กล่าวมานี้นะครับ คือข้อหลักๆนะครับ ที่ควรจะระบุในสัญญาจ้างเหมาก่อสร้างนะครับ ให้ครบถ้วนนะครับ ส่วนหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรืออะไรที่เป็นพิเศษนะครับ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายนะครับ ก่อนจะระบุหรือทำข้อตกลงกันในสัญญานะครับสำหรับวันนี้ครับรายการ houzzMate to Know นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ